สบายดี สวัสดีทุกคน สำหรับตอนนี้ศูนย์ก็อยู่ที่ท่าวัดโพธิ์เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับผม ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าแล้วครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 6 โมงนะครับ 6 โมงเย็นนะครับผม นักท่องเที่ยวกำลังเริ่มทยอยกันเข้ามาเพื่อที่จะถ่ายรูป เพื่อที่จะมาชมพระปรางวัดอรุณตอนกลางคืนนะครับผม ตอนนี้พระปรางวัดอรุณก็เปิดไฟแล้วนะครับ แต่ว่ายังสว่างอยู่ ท้องฟ้ายังสว่างเลย แบบเราไม่เห็นไฟที่ส่องขึ้นสู่พระปรางวัดอรุณนะครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ ครับผม นักท่องเที่ยวหลายเช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมนะ มา ศูนย์มานี่หลายครั้งแล้วนะครับผม บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ นี่ขนาดสถานที่ยังบ่ทันได้เสร็จนะครับผมนะ สถานที่ยังบ่ได้เสร็จแบบ 100% เลย แต่ว่าก็มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาบ่หยุดนะครับผม เบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง การท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ ไม่อยากจะพูดนะครับผมนะ สุดยอด ป๊าด พี่น้องเบิ่งเรือ เรือลำนั้นทุกคน นี่แหละคือเรือแบบทรงไทยนะครับผม นะครับ เสียงแก้ว เสียงขวดเมื่อกี้นี้เจ้าหน้าที่เขามาเก็บขยะนะครับผม โอ้โห บรรยากาศครึกครื้นนะครับผม นะครับฝั่งโน้นก็จะเป็นวัดกัลยาณมิตรนะครับผม ล่าสุดก็มีการ ปรับปรุงบูรณะอยู่นะครับ นะครับบรรยากาศตอน6โมงนะครับ6โมงเย็น บรรยากาศช่วงนี้นักท่องเที่ยวกำลังเริ่มมารอนะครับ มารอถ่ายรูปกันนะครับผม นี่ครับผม วิวของพระปรางวัดอรุณ
Ah sì, il sole sia più proprio allo zenit.
นะครับผมเดี๋ยวตัดไป ช่วงเวลา1 ทุ่มนะครับผม ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นะครับตอนนี้ก็เป็น เวลาอยู่ที่ 6:50 น.นะครับ ยังไม่ถึง7 โมง นะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ 6:55 น.นะครับ วิวกำลังดีศูนย์ก็เลยถ่ายก่อน1 ทุ่มนะครับผมนิดหนึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังเยอะเลยนะครับตอนนี้
但是这个有闪光灯，不用闪光，不用闪光。